ท่านพี่น้องที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย อัลลอฮ์ตะอาลาได้กำหนดศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาที่ครอบคลุมและสมบูรณ์แบบสำหรับการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนและอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้ชี้แจงถึงสิ่งต่างๆและได้อธิบายทุกเรื่องอย่างชัดเจนในบัญญัติของอัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งนะครับไม่มีสิ่งใดที่บกพร่อง เกี่ยวกับบทบัญญัติของศาสนา นะครับและก็ไม่มีสิ่งใดที่เพิ่มเติมออกไป นะครับเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดเลย นะครับ ฉะนั้นแล้วอิสลามถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ คู่ควรเหมาะสมสำหรับมนุษย์ทุกคนที่จะต้องยึดเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้อธิบายเอาไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานและแบบฉบับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนะฮ์บอกว่าวะนัซซัลนาอะลัยกัลกิตาบะติบยานันลิกุลลิชัยวะฮุดาวะเราะห์มะวะบุชรอลิลมุสลิมีน อัลลอฮฺบอกว่าเราเนี่ยได้ให้คัมภีร์อัลกุรอาน มาเพื่อที่จะอธิบายชี้แจงทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นทางนำและเป็นความเมตตา และสิ่งเหล่านี้คือความดีเป็นข่าวดีกับบรรดามุสลิมทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์มาอิดะห์อีกว่าอันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนาโองการนี้เราได้ยินกันอยู่เป็นประจำอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอะไรครับวันนี้อัลลอฮ์เนี่ยได้ให้สมบูรณ์แล้วแก่พวกเจ้าซึ่งศาสนาแก่พวกเจ้าและวันนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ให้มันครบถ้วนแล้ว กับพวกเจ้าถึงความกรุณาความเมตตาของพระองค์และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้เลือกให้อิสลามนั้นเป็นศาสนากับพวกเจ้าพี่น้องครับโองการนี้เนี่ยเป็นการประกาศ ให้บรรดามนุษยชาติทั้งหลายรับรู้ว่าอิสลามนั้น เป็นความเมตตากับมนุษย์ เป็นความสมบูรณ์แบบ ในการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับและใครก็ตามที่แสวงอื่นหาสิ่งอื่นมายึดเหนี่ยวนอกจากอิสลามคนพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับกับความขาดทุนเพราะอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามเพราะศาสนาหน้าที่อัลลอฮ์คืออิสลาม วะมัยยับตะกีฆอยรัลอิสลามดีนาฟะลัยยุกบะละมินฮุวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนใครที่แสวงหาอื่นปรารถนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลาม สิ่งเหล่านั้นจะไม่เป็นที่ถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์และพวกเขาเหล่านั้นในวันอาคิเราะห์จะเป็นกลุ่มคนที่ขาดทุนอย่างแน่นอนพี่น้องครับในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีเป็นอายะห์ที่ทรงเกียรติหลักฐานนี้เป็นการบ่งชี้ถึงความชัดเจนของศาสนาว่า อิสลามนั้นคือศาสนาที่สมบูรณ์ครบถ้วน นะครับทุกด้านในการดำเนินชีวิตของเราไม่มีสิ่งใด ขาดตกบกพร่อง นอกจากว่าสิ่งนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเอาไว้ทุกอย่าง นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้โอวาทแก่ประชาชาติของท่านมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตักเตือนพวกเรานะครับซึ่งการตักเตือนของท่านนบีนั้นทำให้ดวงตาของเรานั้นเอ่อล้นไปด้วยน้ำตา นะครับทำให้หัวใจของเรานั้นหวาดหวั่นและเราก็จึงกล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าโอ้รอซูลคำตักเตือนนี้มันเหมือนกับคำตักเตือนจากลาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมันคือสิ่งใดเล่า ซอฮาบะห์ถามนบีก็บอกว่าตะรักตุกุมอะลัลบัยฎอไลลิฮากะนะฮาริฮาลายะซีกุอันฮาบะดีอิลลาฮาลิกนบีบอกว่า สิ่งที่ฉันทิ้งเอาไว้ให้กับพวกท่านทั้งหลายมันขาวสะอาดมันบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนกลางวันกับกลางคืน นะครับไม่มีผู้ใดที่หลงทางนอกจากว่าคนเหล่านั้นจะมีความหายนะเท่านั้นแสดงว่าอะไรครับพี่น้องสุนนะห์แนวทางของท่านนบีอัลกุรอานแบบฉบับเรื่องอิบาดะห์เรื่องการยึดมั่นเรื่องการใช้ชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางกรอบการใช้ชีวิตเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วไม่มีการต่อเติมไม่มีการเพิ่มเติมไม่มีการตัดต่อ นะครับศาสนาอันบริสุทธิ์ที่ท่านนบีบอกว่าแนวทางของฉันสิ่งที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้กับประชาชาติของท่านนั้นมันชัดเจนเหมือนกับกลางวันและกลางคืน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ศาสนาไม่ได้เฉพาะการละหมาดอยู่ในสุเหร่าอย่างเดียวการยึดมั่นว่าฉันมีอากีดะห์ที่ถูกต้องแต่ศาสนานั้น จะต้องนำไปใช้ในทุกแง่ของการดำรงชีวิตเราอยู่ในตลาดเราก็ใช้อิสลามได้ เราอยู่ใน องค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรทางด้านการเมืองต่างๆเราก็สามารถจะนำอิสลามไปใช้เพราะอิสลามคือวิถีชีวิตชีวิตต้องมีอิสลามเราจึงจะสมบูรณ์แบบ นะครับเราอย่าคิดว่าถ้าจะไปหา อิสลามเราต้องไปที่สุเหร่าอย่างเดียวอิสลามเราอยู่ทุกส่วนของการดำเนินชีวิต นะครับเราละหมาดแต่เรายังกินดอกเบี้ยเราละหมาดแต่เรายังรับสินบนเราละหมาดแต่เรายังกระทำในสิ่งที่มันค้านต่อหลักศาสนาฉะนั้น คนที่จะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบจะต้องนำวิถีชีวิตของอิสลามมาใช้ อย่าคิดว่าจะต้องถือบวชไปทำฮัจญ์จ่ายซะกาตอย่างเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ ชีวิตของเราจะสมบูรณ์แบบได้ต้องขึ้นอยู่กับ3ประการด้วยกัน ประการที่1เราจะต้องยึด แบบอย่างมาจากท่านนบีในทุกแง่ของการดำรงชีวิตหลักความเชื่อการปฏิบัติการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในสังคมวะมาอาตากุมุรรอซูลฟะคุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟังตะฮู อะไรก็ตามที่นบีนำมา นะครับนบีสั่งใช้ก็จงปฏิบัติยึดเอาไว้และสิ่งใดที่นบีห้ามก็จงละทิ้งไม่ยุติรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครที่เชื่อรอซูลปฏิบัติตามนบีเท่ากับว่าแน่นอนว่าเขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนีอยากจะให้อัลลอฮ์รัก อยากจะให้อัลลอฮ์เมตตาฟัตตะบิอูนีก็จงปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สอง เราจะต้องปฏิบัติ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ เราละหมาดเราบวชหรืออิบาดะห์ต่างๆเราจะต้องทำด้วยกับหัวใจอันบริสุทธิ์ไม่มีภาคีใดๆที่จะมีมาเข้ามาในจิตใจของเราอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอะไรวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีน นะครับไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮ์สั่งใช้พวกท่านทั้งหลายเว้นแต่จะให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ และก็ประการที่สามเราจะต้องมีหลักอากีดะห์หลักยึดมั่น ที่ถูกต้อง ตามอัลกุรอานและสุนนะห์และตามแบบฉบับของบรรดาซอฮาบะห์เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรากระทำในสิ่งนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันไม่ได้มี แนวทางที่ถูกต้องมันก็เปรียบเสมือนกับฝุ่นที่มันฟุ้งอยู่ในอากาศอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะกอดิมนาอิลามาอามิลูมินอามัลินฟะจะอันนาฮูฮะบาอันมันซูราและเราได้มุ่งสู่ส่วนหนึ่งของการงานที่เราได้ปฏิบัติเอาไว้ ที่เขาได้ปฏิบัติเอาไว้แล้วปรากฏว่าอะไรอัลลอฮ์ก็ได้ทำให้สิ่งนั้นกลายเปรียบเสมือนกับสิ่งที่ไร้ค่ากลายเหมือน ฝุ่นละอองที่มันปลิวว่อนอยู่ในอากาศถ้าเรากระทำความดีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอิบาดะห์โดยที่สิ่งนั้นมี การเจือปนอยู่กับสิ่งที่เป็นชิริกการเชื่อต่อสิ่งอื่นการขอต่อสิ่งอื่น นะครับ สิ่งเหล่านี้ต่อให้เราทำความดีมากน้อยแค่ไหนมันก็จะไม่มีค่าอะไรเลยนะที่เราเปรียบเสมือนกับฝุ่นละอองที่ลอยอยู่ในอากาศ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือ3ประการที่เราจะต้องนำมายึดและปฏิบัติในการดำรงชีวิตของเรา มีความบริสุทธิ์ใจ ปฏิบัติอย่างถูกต้องตามรูปแบบของท่านนบีและจะต้องมีหลักศรัทธาที่ถูกต้อง วันนี้เราละหมาดแต่เราไม่มีความบริสุทธิ์ใจ เรามีความบริสุทธิ์ใจเราละหมาดถูกต้องแต่เรา มีสิ่งอื่นมาปะปนในหลักความเชื่อเท่ากับว่าการกระทำของเราก็ไร้ค่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายฉะนั้นการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺการยอมจำนนต่ออัลลอฮฺเราจะต้องน้อมรับในสิ่งที่เป็นคำสั่งและละทิ้งในสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆเพราะว่าทุกเรื่องราวการดำเนินชีวิตของเรานั้น จะต้องมีอิสลาม เราอยู่กับลูกกับเมียอยู่กับสังคมอยู่กับคนใหญ่คนโตไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่เราต้องนำอิสลามมาใช้ เพราะว่าอะไรครับในสังคมปัจจุบันมนุษย์มักจะถูก ล้อมด้วยความคิดที่บอกว่า อิสลามนั้นเฉพาะอยู่ในสุเหร่าอิสลามนั้นเฉพาะอยู่ในหมู่เก็บนั้นอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วพี่น้องครับศาสนาอิสลามคือศาสนาแห่งการดำรงชีวิต อิสลามมาจัดระเบียบสังคมให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น พี่น้องผู้ศรัทธาครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ากุลอินนะศอลาตีวะนุซุกีวะมะฮยายะวะมะมาติลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแท้จริงแล้วการละหมาดการอิบาดะห์เนี่ยการมีชีวิตอยู่และการตายไปนั้นเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาลาชะรีกะละฮูวะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะอัวลุลมุสลิมีนนะครับเพื่ออะไรเพื่ออัลลอฮ์แห่งสากลโลกเท่านั้นไม่มีภาคีใดๆกับอัลลอฮ์ตะอาลาด้วยกับสิ่งนั้นแหละที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สั่งใช้ นะครับให้เราทั้งหลายเนี่ยเป็นคนแรกแห่งการสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์โดยที่เรานั้นไม่มีภาคีใดๆกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ผมอยากจะยกตัวอย่างให้กับท่านพี่น้องได้เห็นว่าการใช้ชีวิตของมุสลิมนั้น ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เลือกให้อิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบและอัลลอฮ์ตะอาลาก็พึงพอใจที่จะให้เราเนี่ยมนุษย์เนี่ย ได้ยึดมั่นอยู่บนแนวทางของศาสนาอิสลาม เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงรู้ดียิ่ง กับสิ่งที่มนุษย์นั้นจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอะลาละฮุลคอลกุวัลอัมรุตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีนพึงทราบเถิดว่าการสร้างทั้งหลายนั้นเป็นกิจการทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ตะอาลาและอัลลอฮ์ก็ ย่อมรู้ดียิ่งกับสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้กับเราทั้งหลายฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เราจะต้องช่วยเหลือกันในสังคมเราจะต้องพูดจากันดีๆในการตักเตือนในการห้ามปราม บทบัญญัติต่างๆมากมายในอัลกุรอานอย่างเช่นอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะกูลูลินนาซิฮุสนา เวลาเราจะไปเตือนใครไปบอกใครในสิ่งที่ถูกต้องเราก็จะต้องใช้คำพูดที่มันดีๆท่านอิหม่ามฮัสซันบัศรีได้อธิบายในโองการนี้บอกว่าคือการใช้ถ้อยคำที่ดี ในการสั่งใช้ในสิ่งที่เป็นความดีและเวลาเราจะห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วเราก็ต้องใช้ถ้อยคำที่มันนิ่มนวล นะครับอดทนสุขุมรู้จักการผ่อนผัน นะครับในการใช้ถ้อยคำที่จะแนะนำกับผู้อื่นในการกระทำความดี นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ว่านี่คือศาสนาอิสลามที่ส่งเสริมให้เราทั้งหลายนั้นได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข อะไรพี่น้องครับ อิสลามสั่งใช้ให้มีการ ตัดสินกันอยู่บนความยุติธรรม อิสลามไม่ได้สั่งใช้ให้มีการตัดสินตามอารมณ์ที่เราต้องการเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนนั้นต่างก็หวังผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น นะครับอะไรที่ฉันคิดว่ามันเป็นของฉันฉันก็จะพยายามหาหลักฐานมาเพื่อเป็นสิ่งที่ฉันจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นมากที่สุดอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอะไรพี่น้องอินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตุอัดดุนอามานาติอิลาอะฮลิฮา แท้จริงแล้วอัลลอฮ์เนี่ยกำชับให้เราเนี่ยมอบคืน บรรดาของฝากจากคนที่เป็นเจ้าของอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ของเราพี่น้องครับ เราก็ต้องคืนสิทธินั้นให้กับคนที่เป็นเจ้าของ วะอิซาฮะกัมตุมบัยนันนาซิอันตะฮกุมูบิลอัดล แล้วเราบอกว่าเมื่อพวกเจ้าเนี่ยจะตัดสินระหว่างมนุษย์ด้วยกัน นะครับก็จงตัดสิน ด้วยกับความยุติธรรม บางทีมนุษย์เนี่ยมักจะเป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองนะครับอะไรที่ฉันสามารถที่จะเป็นประโยชน์เข้าหาตัวเองเข้าหาญาติพี่น้องของฉันเข้าหาคนที่ฉันรู้จักฉันก็จะพยายาม ปกปิดสิ่งนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ของตัวเอง นะครับนี่แหละครับพี่น้องสิ่งที่เราจะต้องระวังและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสังคมเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ปฏิบัติตามแบบฉบับและหลักฐานและอัลกุรอานมันก็จะนำมาซึ่งความหายนะในการใช้ชีวิตเราไม่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตในดุนยาแต่ในวันอาคิเราะห์เราไปไม่รอดพี่น้องครับ ความยุติธรรม นะครับและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการค้าขายการทำมาหากินไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่คดโกงไม่ปกปิดในสิ่งที่มีตำหนิอิสลามเราสอนทุกอย่างพี่น้องครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัตอิมุนญายะ เห็นคนหิวเราก็ให้อาหารนบีบอกว่าให้อาหารกับคนที่เขาหิว วะอูดุนมารีดไปเยี่ยมคนป่วย ใครก็แล้วแต่ที่พี่น้องของเราล้มเจ็บป่วยไม่สบายก็ไปเยี่ยมเขา วะกุฟฟุลอาดีนะครับแล้วก็อะไรครับช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนคนที่ถูกกักขังคนที่เขาถูกกฎหมายเล่นงานอันเนื่องมาจากว่าเขาไม่มีอำนาจในการที่จะ ทำภารกิจในเรื่องของการ ทำให้ตัวของเขานั้นรอดพ้นอาจจะถูกเส้นสายอะไรต่างๆมากมายจนกระทั่งว่าทำให้เขานั้นถูกโยนความผิดมา ถ้าเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้พี่น้องครับช่วยเหลือนี่คือคำสั่งสอนของศาสนาอิสลาม นะครับฉะนั้นอิสลามไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในสุเหร่าอย่างเดียวแต่อิสลามคือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องนำไปใช้ชีวิตตลอดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ครั้งหนึ่งท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอะไร มัรอาลาซุฟรติตออามนะครับอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัรอาลาซุฟรติตออามินฟะอัดคละยะดะฮูฟีฮาฟะนาละอัซาบิอูฮูบะลาลานบีเดินเข้าไปในตลาด นะครับนบีเดินเข้าไปในตลาดปรากฏว่านบีก็เดินผ่านกองอาหารกองข้าวกองหนึ่งนบีก็เอามือสอดเข้าไปในกองข้าว นะครับปรากฏว่าข้างล่างข้าวเนี่ยข้าว ของคนนั้นเนี่ย มือของท่านนบีเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ฟะกอลามาฮาดายาซอฮิบัตตออามนบีก็ถามไอ้คนขายเจ้าของร้านขายข้าวเนี่ยบอกว่า ไอ้ร้านข้าวของเจ้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ไอ้คนขายก็บอกว่าอาซาบัตฮุสสมา ฝนมันตกข้าวมันก็เลยเปียก นะครับเขาก็เลยหมกเม็ดเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนที่มาซื้อเนี่ยรู้ว่าไอ้ข้าวที่เขาจะขายเนี่ยมันเปียก รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนกับผู้ชายคนนี้บอกว่าอัฟลาจะอันตะฮูฟาวกัตตออามไกยราฮุนนาส และทำไมเจ้าไม่เอาไอ้ที่เป็นเปียกเนี่ยมาไว้ด้านบนเพื่อที่จะให้คนที่มาซื้อเนี่ยเขาได้เห็นนบีบอกว่ามัลกัชชะฟะไลซะมินนีคนที่คดโกงไม่ใช่พวกของฉัน นี่วิธีการสอนให้ได้รับรู้ว่าอิสลามนั้นสอนในทุกเรื่อง นะครับโดยเฉพาะในชีวิตประจำวันของเราพี่น้องครับร้านค้าต่างๆมากมาย นะครับถ้าเราไม่หยิบเองเขาก็หยิบให้ ได้ไม่เน่าก็ไม่ดี นะครับ จะหมกเม็ดในสิ่งที่มันมีตำหนิ แล้วเราก็ขายให้กับพี่น้องของเรา นะครับแล้วเราจะการันตีได้ยังไงพี่น้องว่านี่คือคนที่เป็นมุสลิมที่นำอิสลามมาใช้ พี่น้องก็ลองย้อนยุคเข้าไปในยุคของท่านนบีได้รู้คำสอนของศาสนาอิสลาม นะครับนบีพยายามที่จะทำให้พวกเขาได้เห็นว่านี่คือ ความรักที่เราจะต้อง ตักเตือนกันในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ช่วยกันปกปิดหมกเม็ดเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่เราต้องการที่จะได้ ร้านค้ามากมายพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่ นะครับ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับอัลมุสลิมอะคุลมุสลิมลายะฮิลลุลิมุสลิมินบาอะมินอะคีฮิบัยอันฟีฮิอัยบุนอิลลาบัยยะนะฮูละ มุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องกันและไม่อนุญาตที่จะให้มุสลิมคนหนึ่งขายของที่มีตำหนิ เว้นแต่ว่าจะต้องบอกให้เขาทราบว่าอันนี้มันมีตำหนินะอาจจะลดราคาได้แต่ไม่ใช่ว่าหวังจะได้ผลประโยชน์ถ้าเขาไม่ถามฉันก็ไม่บอก นะขายรถขายอาหารขายผลไม้เราจะขายอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับถ้ามันมีตำหนิ เราก็ต้องชี้แจงเขา นะครับ เราก็จะต้องบอกเขาให้ได้รับทราบในสิ่งเหล่านั้นเพราะใครที่คดโกงนั้นไม่ใช่พวกของเรา ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องนี่คือหลักคำสอนของศาสนาเพื่อต้องการที่จะให้สังคมให้ตัวของเราให้มุสลิมเนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างสันติ นะครับถ้าเราขายของผิดขายของไม่ดีไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรคือการด่าทอคือการบาดหมางไม่ให้มาอัพกันนะครับฉันจะไม่ไปซื้อร้านมันแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและปัญหาก็จะตามมา อิสลามตัดปัญหาเรื่องเหล่านี้ของที่มันมีตำหนิเราก็ขายไปตามลดราคามันไป บอกชี้แจงพูดถึงความซื่อสัตย์และความเป็นมุสลิมจะต้องมีอามานะ พี่น้องครับ ผมอยากจะให้พี่น้องได้ฟังตัวอย่างนี้ คนในสมัยก่อนเขารักษาคำมั่นสัญญา เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเขาโดยที่เขาไม่คิดที่จะเอาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของคนอื่น แต่คนมนุษย์ในปัจจุบันอะไรที่เป็นโอกาสอะไรที่เป็นความดีหรือประโยชน์ที่เขาจะได้ถึงแม้ว่าจะบนความทุกข์ของพี่น้องเขาก็ เอาทุกอย่างแต่พี่น้องครับศาสนาอิสลาม ไม่ใช่แบบนั้น พี่น้องลองฟังครับ ในหนังสือของ สารานุกรมของอิหม่ามตับรอนีได้บันทึกเอาไว้ ท่านจารีดบินอับดุลละห์ท่านเป็นซอฮาบะห์ นะครับ ได้อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านเนี่ย สั่งให้ทาสของท่านเนี่ยไปซื้อม้ามาตัวหนึ่ง นะครับพอทาสคนนี้ไปหาม้ามาได้ นะครับในราคาประมาณ300ดิรฮัม แล้วก็นำม้ามากับเจ้าของม้ามาหาท่านญะรีดบินอับดุลละห์ นะครับมาเพื่อที่จะเจรจากันเพื่อที่จะรับเงิน ท่านญะรีดก็บอกกับเจ้าของม้าบอกว่าเฮ้ยม้าของท่านเนี่ย มันน่าจะมีราคามากกว่า300ดิรฮัม และฉันจะขอซื้อเป็นราคา400ดิรฮัมได้ไหม เจ้าของม้าก็บอกว่าได้สิ โอ้อบูอับดุลลอฮ์ และท่านญะรีดก็กล่าวต่อไปอีกว่า มันไม่น่าจะ400นะมันน่าจะเป็นสัก500ท่านจะขายไหม ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับท่านญะรีดเนี่ยก็เพิ่มราคาไปทีละร้อยทีละร้อยจนกระทั่งถึง800ดิรฮัม นะครับ พอ800ดิรฮัมแล้วราคานี้พอใจก็เลยซื้อขายกัน แล้วมีคนถามว่าทำไมท่านญะรีดถึงทำเช่นนี้ปกติเราเนี่ยนะครับเห็นของอะไรเราก็ต้องต่อจนกว่า เขาจะไม่ไหวแล้วแหละถึงจะเอาถึงจะซื้อ นะครับไม่มีใครเพิ่มราคาขนาดนี้แต่ทำไม ท่านญะรีดบินอับดุลลอฮ์ถึงให้ราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงราคาที่เหมาะสมแล้วท่านก็พอใจที่จะซื้อม้าตัวนี้ในราคา800ดิรฮัม พี่น้องครับดูคำสอนและคนที่เป็นซอฮาบะห์เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเคยให้สัตยาบันกับท่านนบีไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่บันทึกอิหม่ามบุคอรีบอกว่าบายะตูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอิกอมิสศอลาตวะอีตาอิสซะกะวะซัมมิวะตออะวะนุศฮิลิกุลลิมุสลิมิน นะครับบอกว่าฉันเคยให้สัตยาบันกับนบีเอาไว้ว่าฉันปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตว่าฉันจะละหมาดจะจ่ายซะกาตจะเชื่อฟังต่ออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์และฉันจะ เอื้อประโยชน์ให้กับมุสลิมไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหรือคำพูด พี่น้องครับท่านยะรีดบอกว่าอะไร พอท่านยะรีดได้พูดถึงหะดีษบทนี้ที่ท่านเนี่ยเคยให้สัตยาบันกับนบีเอาไว้ว่าฉันจะเป็นผู้ที่เอื้อประโยชน์ ให้กับพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหรือการปฏิบัติสิ่งใดก็แล้วแต่หากว่าเห็นพี่น้องมุสลิมได้รับความเดือดร้อน ท่านยะรีดบอกว่าอะไรครับในสิ่งที่เขาขายเนี่ย ม้าที่เขาขายเนี่ยฉันมองดูเลยว่า มันไม่ใช่300แต่เขาอาจจะขายอันเนื่องมาจากความเดือดร้อน หรือความจำเป็นอะไรสักอย่างที่เขาต้องขาย นะครับเพราะว่าที่ฉันให้ราคาขนาดนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะช่วยเหลือเขา บนความเดือดร้อนของพี่น้อง นะครับให้ราคาเหมาะสมกับราคาตลาด โดยที่ท่านไม่เป็นคนที่กดขี่ข่มเหงหรือเอารัดเอาเปรียบบนประโยชน์ของคนอื่นทั้งที่ว่าเขาเดือดร้อนท่านไม่ได้มองประโยชน์ของตัวเองพี่น้องครับที่จ่ายไปในราคา800ก็เพราะต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม ไม่ใช่ต้องการที่จะฉกฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบ นำมาซึ่งประโยชน์ของตัวเองพี่น้องดูแบบอย่าง ความดีงามของซอฮาบะห์เพราะเขาสัญญากับนบีบอกว่าเขาจะให้ประโยชน์ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมทุกคน เราสามารถที่จะบิดพลิ้วได้เราสามารถที่จะต่อราคาได้เป็นเรื่องปกติแต่ซอฮาบะห์ก็บอกว่า เขาคนนี้เคยให้สัญญากับนบีว่าเขาจะไม่คิด ที่จะเอาประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่น ซุบฮานัลลอฮ์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือแบบฉบับนี่คือแบบอย่างอันดีงามที่อยากจะให้เราเนี่ยนำไปปฏิบัตินำไปเป็นบทเรียนนำไปเป็น ข้อเตือนใจว่านี่คือ วีรบุรุษบรรพบุรุษของเราที่พวกเขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้เอาไว้ อย่าฉกฉวยโอกาส ประโยชน์ของตัวเอง บนความเดือดร้อนของพี่น้องของเรา เราอาจจะเห็นในสังคมมากมายที่จะฉกฉวยโอกาส ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น อะไรที่ตัวเองได้อะไรที่ตัวเองมีประโยชน์ฉันเอาหมด แต่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนา แห่งการดำเนินชีวิตช่วยเหลือผู้อื่น ถึงแม้ว่าตัวเองนั้นมีความต้องการมากแค่ไหนก็แล้วแต่นี่คือแบบอย่างของศาสนาอิสลามฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายก็อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานความเมตตาให้กับเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายมุสลิมที่แท้จริงมุสลิมที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาเขาจะไม่หลอกลวงพี่น้องเขาจะไม่คดโกงพี่น้องจะไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องของเรา นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับอิหม่ามบุคอรีเนี่ย อิหม่ามบุคอรีผู้ที่ไปพันหนังสือ นะครับหะดีษที่ถูกต้องที่สุดรองจากอัลกุรอาน มีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนมาฝากขายของ นะครับฝากขายของ มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งต้องการที่จะมาซื้อในราคา 5,000 ดิรฮัม ท่านกำลังยุ่งอยู่กับกิจการของท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับไปก่อนแต่เจตนาของท่านเนี่ยต้องการที่จะขายไอ้พ่อค้ากลุ่มแรกที่จะมาขอซื้อเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นอีกพ่อค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็มาขอซื้อในราคา 10,000 ดิรฮัม ท่านสามารถที่จะเลือกกำไร จากการขายสินค้านี้ได้ไหมได้ไม่ได้ผิดหลักการศาสนาแต่อะไรครับแต่หัวใจของอิหม่ามบุคอรีเนี่ยมีเจตนาตั้งใจว่าจะขายให้กับพ่อค้ากลุ่มแรกนี่แหละ แต่ว่าท่านยุ่งไม่สามารถที่จะทำการซื้อขายกันได้ นะครับท่านก็เลยบอกว่าอะไรฉันไม่สามารถที่จะทรยศกับหัวใจของฉันได้ในเมื่อเนียดแล้วตั้งใจแล้วว่าจะขายให้กับคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคนที่สองพ่อค้าที่สองเขาจะมาเสนอราคาถึง5 ถึง 10,000 ดิรฮัมก็ตาม ฉันก็จะขายในราคา 5,000 ต่างกันมากพี่น้องครับ เขาไม่ได้เห็นผลประโยชน์เขาไม่ได้เห็นถึงสิ่งที่เขาจะได้รับ แต่เขาบอกว่าอิหม่ามบุคอรีบอกว่าฉันไม่กล้าที่จะทรยศกับความซื่อสัตย์ของฉัน ฉันไม่กล้าที่จะทรยศ กับเจตนาที่ฉันเคยเนียดว่าฉันจะขายให้กับคนกลุ่มแรกที่มาขอซื้อ ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับ แบบอย่างเหล่านี้พี่น้องครับมันจะไม่มีในกลุ่มชนใดนอกจากกลุ่มชนที่อยู่ในอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเรา